พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอพยพบทที่ 34 ข้อที่ 9 บันทึกว่า ข้าแต่พระเจ้า ถ้าแม้ข้าพระองค์ได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ แม้ว่าชนชาตินั้นหัวแข็ง ก็ขอพระองค์โปรดเสด็จไปท่ามกลางพวกข้าพระองค์ และขอทรงโปรดยกโทษและบาปของพวกข้าพระองค์ และโปรดรับพวกข้าพระองค์เป็นมรดกของพระองค์ด้วย ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่เราสามารถอธิษฐานขอจากพระเจ้า 1. ขอความโปรดปรานจากพระองค์ 2. ขอให้เราสำนึกถึงความผิดบาป และรู้จักจุดอ่อนข้อจำกัดของตน 3. ขอพระเจ้าเสด็จไปกับเราด้วย 4. ขอทรงยกโทษบาปที่เรากระทำ 5. ขอให้ชีวิตของเราเป็นมรดกของพระองค์ และรับมรดกจากพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ